ถ้าคุณอยากเป็นคนสำเร็จนะคะ ให้คิดแบบฟองน้ำค่ะ หลายคนเวลาที่คุณมีเป้าหมายมีความฝันของคุณแล้วนะคะ คุณมักจะแบบว่าไปฟังเสียงคนอื่นค่ะ ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ฟังคำห้ามของพ่อแม่ของเพื่อนคุณของหัวหน้าคุณหรือใครก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามนะคะที่คุณแบบ อยากจะ ทำให้มันสำเร็จอะค่ะ มันไม่มีใครที่รู้จักตัวเองได้เท่ากับตัวคุณค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณมีเป้าหมายมี passion แล้วค่ะ ครูอยากให้คุณนะคะ ลงมือทำแล้วก็ทำตัวเองให้เป็นหลักฐานค่ะ เป็นหลักฐานของความสำเร็จนั้นค่ะ และอีกเทคนิคนึงก็คือว่าให้คุณทำตัวแบบฟองน้ำคือว่าอะไรคะ สมมุติว่ามันมีคำที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ หรือคนที่มาหวังดีคุณนะคะ มาบอกคุณอันนี้ให้คุณเก็บไว้ค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่คำพูดเหล่านั้นคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นมันไม่เป็นประโยชน์ คุณก็แค่บีบมันออกไปเหมือนฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ยมันจะรับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา และคุณก็บีบมันออกกับคนที่พูดอะไรไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณนั่นเองนะคะ และนี่ก็คืออาหารสมอง 2 นาทีนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ